นี่เลิกงาน3 ทุ่มแต่ก็จะพยายามมาให้ทันเธอจะมาฆ่าฉันแหละคือแบบเหมือนรักกันนะทำเหมือนรักกันอยากมาหากันแต่คือแบบเลือกมาหาในวันที่สามารถปาดคอฉันได้อะไรเงี้ยขอบคุณนะอุ้ย อย่านะท่านก๋วยเตี๋ยวท่านก๋วยเตี๋ยวท่านก๋วยเตี๋ยวอย่า อย่า ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยท่านฟองท่านฟองท่านฟองอย่าไปอย่า ไอ้บ้า
ตอนท่านจะไม่คิดว่าท่านก๋วยเตี๋ยวเขาเล่นเลยเหรอ
ฉันว่า
เห็นท่านฟอกกับใครสักคนหนึ่งปาดท่านเทพ
ผมไม่ได้ปาด
ห้องเรียนครับ
เห็นท่านเทพกำลังกรีดเราเรียกท่านฟอกท่านฟอกแบบเนี้ย
ไม่
เออ
ฉันยังไม่ได้ให้เข้ามาเลยเข้ามาได้ไง
ผมไม่ได้เป็น ไม่ ผมไม่ได้เป็น